หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ ห่มผ้าใครหรือว่าหนาวใคร ผิงไฟใครว่าทำให้อุ่น แม้หนาวรักเป็นทุนกอดใครก็ไม่อุ่นเหมือนกอดน้องนาง หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดง ขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือนสิบสองพี่จะมาขอแต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่งหรอกน้องเอ๋ย หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดงขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือนสิบสองพี่จะมาขอแต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่งหรอกน้องเอ๋ย
กลับเข้าสู่รายการฟ้าบ้านทุ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองเฟลอและเครื่องดื่มสไตล์ Infinity ผู้สนับสนุนที่ทำให้ได้นำเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกันสั่งซื้อค่ะที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด จัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีนะคะ อยากให้คุณผู้ชมที่ใส่ใจเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการดูแลผิวพรรณนั้น ลองสักนิดหนึ่งก่อน สไตล์ Infinity Infinity เนี่ยอร่อยมาก และมีคุณประโยชน์มากด้วย
อืม ใช่
นะคะ ผิวพรรณนั่นแหมกระชับรูขุมขนอย่างเงี้ย
อืม
สาวๆ พอรู้ปุ๊บอยากจะซื้อต้องลอง
เลย
แล้วทานต่อเนื่องเห็นผลจริงๆนะคะ พูดถึงเพลงกันเมื่อสักครู่นี้
ครับเมื่อสักครู่
จบไปแล้ว
หนาวจะตายอยู่แล้วสุรพลมันเข้าบรรยากาศหน้าหนาวนะ
นี้ อ่าเข้ากันหน้าหนาว
แล้วฟังแล้วมันหนาวอ่ะมันหนาวหนาว
เนาะ
ทั้งดนตรีทั้งเนื้อหาของเพลงมันเข้าบรรยากาศหน้าหนาว
แล้วก็ อ่า
ที่ตอนนี้คนเขาไปเที่ยวเนี่ยอย่างช่วงเนี้ย
อ่าก็ไปดูแม่คะนิ้งกันไง
ไปเลยภูกระดึงเออ
อ่าเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้มีดอกมงดอกไม้
ไอ้เชียง เทศกาลดอกไม้เชียงราย
ใช่ไหมฮะดอกทานตะวันไปขึ้นที่นั่น
อ่า
อืม
แล้ว
อ่า
ตอนนี้ตามตามภูต่างๆคนจองเต็มหมดแล้ว
นะคะ ตามไหนนะ
แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูตามภู
ภู ภู
อ๋อตาม
ตามภูเขา
ภูเรือ
เออ
ภูอะไร
ตอนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์มีเทศกาลดอกทิวลิปจากเมืองนั้นเมืองหนาวเอามาดูที่อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์น่าไปเที่ยวมาก
เหรอ
ทิวลิปที่สวยหลายสีเลยสีส้มสีเหลืองทองสีอะไร
ปลูกที่บุรีรัมย์
อุ้ย
อ่าที่บุรีรัมย์
อ
อืม
แล้วก็
ืม
ดอกไม้
เชียงรายริมแม่น้ำกกนี่แหมเทศกาลดอกไม้งามที่เชียงรายมีไฟแสงสีและจะมีขบวนบุปผาชาติทางเรือแห่งเดียวในประเทศไทยที่เชียงราย
น
อืม
ราตรีหนึ่งซึ่ง
แน่
ร้องเพลงใช่ไหม
ยัง <laughs>
เราจะได้
อัน
บ่นมั้ง
เขาเขาร้องฟังออกร้องเพลงแต่เราดิฟังไม่ออกร้องเพลง
เราเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเรื่องร้องเพลงเนี่ยแต่ว่าเรามีเครื่องร้องเรามาเรียกเครื่องนี้พาหากินหลายเที่ยวแล้ว
เนี่ยสิ
ครับ
เรามีเพลงมาเปิดด้วยนะวันนี้จะมีโอกาสเปิดหรือเปล่า
ก่อนจะเพลงนี้
มีมี
อ่าอ่า
เนี่ยมีเขาบอกว่าเป็นการทำงานของอะไรที่มีคุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็มเอส
อ่า
มา
มีอุปกรณ์พร้อม
อ่า
นะคะเขาบอกว่าเป็นการทำงานของอะไรก็ไม่รู้ที่ไปสีกับอะไรแล้วมันก็ทำให้เกิดเสียง
อ่าก็ก็อยากอธิบาย
อ่าอ่าปล่อย
นั่น
ใช่ไหม
เขาไปเขาจะไปรู้เลย
อยากอธิบาย
ก็อธิบายมา
อ่า
เอาไว้เดี๋ยวอธิบายมาใหม่นะคะว่าทำไมทำไมเขาถึงมีเสียงออกได้
อ่าอ่า
อ่า
นะคะซึ่งซึ่งไม่ได้มีไฟฟ้า
ไม่มีไม่มีไปไขลานกับ
ไม่มี มีแม่
อ
เข็มเท่านั้นเอง
มีแม่เหล็กมี่แม่เหล็กแกนแม่เหล็ก
า อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถออกทำให้สีกันแล้วเกิดเกิดเป็นเสียงขึ้นมานะ
อ่าอย่างนั้น มันน่า
อ่า
คะ
ทึ่งไหมเมื่อสักครู่เพลงหนาวจะตายอยู่แล้วนะครับเพลงนี้เอ่อเป็นการบันทึกเสียงครั้งที่สองหนาวจะตายอยู่แล้วครั้งแรกบันทึกเสียงเมื่อปีสองพันสองปีศูนย์สอง
อ่ะ ค่ะ ศูนย์สองค่ะ
นะครับ ครูสุพลลงทุนเองด้วยทาง สองพัน บาทนะครับทำมาแผ่นหนึ่งใช้ตราดอนเจดีย์บ้านเกิดแล้วก็เริ่มดังจากเพลงนั้นที่ทำเองแล้วก็มาปีศูนย์หกศูนย์เจ็ดก็บันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เราฟังสักครู่เนี่ยบันทึกครั้งที่สองนะครับอยู่ในปีสองพันศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เป็นเพลงดังเพลงนี้ครับ
นะคะ
เราจะมีโอกาสฟังเพลงใหม่ของคุณสุรพลไหม
มาเออต้องรออีกรอแกมาเกิดใหม่ก่อนนะ
ฮะ อะไรนะท่านอาจจะเกิดมาแล้วก็ได้นะ
<laughs> อ่าอาจจะเกิดมาแล้ว
<chuckles> นะคะ
ถ้าอยู่ตอนนี้ก็เกือบแปดสิบแล้ว
แปดสิบกว่า
เนี่ยสิบกว่าแล้ว
กว่าแล้ว
แล้วตอนนั้นเสียนั่นเสีย
สามสิบหก
ฮะ
สามสิบเจ็ดอ่ะ
สามสิบหกสามสิบเจ็ดได้
ย่ามเจ็ด ตายมาปี
อู้
เออ
สองพันสิบเอ็ดอายุสามสิบเจ็ดปี
ไป
เออ
อืม
นี่เราก็ได้กำไรแล้วดิ
โอ้
อ่าใช่แล้วก็
<laughs> จะมา
เนาะ
อย่าเพิ่งตาย
แกอายุขนาดนี้แกแต่งเพลงมากมายปั้นคนมาเยอะแยะ
กำไรแล้วก็อยู่ต่อ
นั่นน่ะสิคะ
ทำเป็นอัจฉริยะบุคคลมาก
ครับ
สามสิบเจ็ด
แล้วคิดดูว่านี่เราพูดกันตามภาษาชาวบ้านเนี่ยถ้าบ้านเรามีคน โดนยิงตายเรียกว่าตายโหงเนี่ย
อืม
อืม
รูปก็ไม่เก็บ เสียงก็ไม่อยากฟังมันมันเป็นผีตายโหง
อืม ค่ะ
อยากที่จะให้ไปหมดเลยไม่อยากเก็บที่บ้าน
เออให้เป็นอะไรจ้าหมดแต่นี่เพลงสุรพลยังมีเปิดทุกวัน
อืม
อ่า
คนแย่ง
เพลงสอนคีรีมิตรชัยบัญชาเนี่ยยังเป็นคนเป็นเป็นรูปคนที่คนบูชา
นี่ ยังเก็บไว้ด้วย
ครับ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด
อ่า
แล้ว
อืม
แล้วก็อย่างเพลงเนี่ยอ่า เสียวไส้เนี่ยเปิดเมื่อไหร่ก็ทันสมัยนุ่งสั้นจริงๆผู้หญิงผู้หญิง
อ่า
อ่า
สมัยนี้แต่งตัวใช่ไหม
อ่า แต่ว่าแต่ละที
คนนุ่งสั้นมาตลอด
นุ่งสั้นมาตลอด
นี่แหละเพลงแรกในชีวิตที่ทาร้องแหละ
นะ
ตอนนั้นยัง
นะ
อ่า
เด็กๆนั่นแหละที่แบบยามเป็นถุงกาแฟนั่นแหละ
เอออย่า
เนี่ยพี่ยาว
จำได้จำได้
เออ
หนาวจะตายอยู่แล้วอยู่ชุดนี้
ฮะ
อยู่ชุดนี้หนาวจะตายอยู่แล้ว
หนาจะตายอยู่แล้วอันนี้อ่า
ให้ดูปกเทปอ่า
เมื่อก่อนก็จะเป็นแต่เทปคา
อืม
ดูนิดหนึ่ง
สเซ็ตเนี่ยนะคะ
ดูปกเทปหน่อยอะไรกันมา
อ่าหัวใจผมว่างแฟนจ๋าสุรพล
ครับ
เป็นนักร้องคนเดียวที่จัดรายการเพลงออกอากาศที่สถานีวิทยุยานเกาะสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพผมสุรพลสมบัติ
พูด พูดชั่วโมงทั้งชั่วโมงไม่เปิดเพลง
<laughs> เมื่อ เมื่อคืนไปเล่นที่ บุรีรัมย์มาคนเยอะจังเลยเข้ากันไม่หมด ขอบคุณมากพรุ่งนี้จะไปเล่นสวนแตงสุพรรณบุรีแกไม่เปิดเพลงเลยทั้งชั่วโมงแก
พูดทั้งชั่วโมง
คุยเรื่อง
บางทีก็เปิดเพลงแฟนจ๋าเพลงเดียว
เออเปิดเพลงเนี้ย
แต่คนก็ฟังจนกระทั่งจบไม่บ่นไม่ว่ากันนะ
ฟัง ไม่ว่ากันเพราะเพลงไม่เปิด
เพราะแกพูดน่าฟังแกพูดเพราะ
แกพูดหน้าฟังพูดไปขำไปหัวเราะไปเดี๋ยววันหลังจะเอาเทปมาให้ฟัง
อ่า
เอออยากฟังอยากฟัง
เออเทปสุรพล
ให้ชมชุดนี้นะครับนี่เป็นชุดแรกที่ครูสุรพลร้องร้องบันทึกเสียงโดยห้างต่อเฮกชวน
อ่า
โอ้เหมือนพี่เหมือน
นี่ชุดแรกใน
อันนี้อันนี้
พี่แอส
ชีวิตของ
ถ้าเป็น
สุรชัย
ครูสุรพล
แผ่นแผ่นคลั่ง
มากเลย
อ่าจากแผ่นคลั่ง
อ่า
ตาตากระต่าย
อืม
ในนี้จะมีเพลงน้ำตาลาเวียงเป็นเพลงแรกบันทึกเสียงอยู่
อ่า
อืม
เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงของสังทองสีใสใช่ไหม
เพลงนี้ นักร้องจากวงดนตรีจุฬารัตน์
เป็นนักร้องที่ใครมาดูวงดนตรีจุฬารัตน์สมัยนั้นน่ะ
ครับ
เมื่อดูเสร็จกลับไปต้องเป็นคนโกหกทันที
ว่า
อ้าว
โอ้โหไปเห็นสังทองสีใสมันไม่เชื่อเลย
มันล้อหล่อ
คนอะไรหมอหล่อกับมิตรชัยบัญชาอีก
ว้าว
หล่อจริงๆ
คนก็อยากไปดู
เออเนี่ยครูมงคลไม่ให้ไปเล่นหนังเลยกลัวไปดังแล้วจะไม่กลับมาร้องเพลง
อ่า
อ๋อ
ไอ้คนไปดูมาแล้วก็มาพูดไอ้คนที่ยังไม่เคยดูเฮ้ยจริงไม่หล่อหล่อจริงๆ
คนก็อยากไปดูดิ อ่า
อ่า
ก็ไปดูกันอีกไอ้คนกลับมาก็หล่อจริงๆ
บอกต่อกันไป
เออเป็นนักร้องที่เออ มานั่งอยู่ที่บ้านครูมงคลที่ซอย วัดเซิงหวายนะ
ก็เสียงไหว
อ่า
วันก็คืนครูยังไม่รับเลย
อืม
ครูไม่กล้าลงมาชั้นบนกลัว
ไม่ต้องมาครูก่อนนั้นไปสมัครวงครูสุพล
เออ เขา
ครูไม่รับเพราะว่าลูกของครูตกใจ
เขาก็ไม่รับ ตกใจกลัว
เห็นหน้าตกใจกลัว
แล้วสังทรเนี่ยเขามาจากเริ่มแรกอ่ะไอ้ชีวิตก็เป็นโคศกเป็นคนขายของงานปาหี่ตามวัดอ่ะแจก
อ่าเร่เร่อะ
อ๋อ
แถบ อ่าอันนี้ห้าบาทไม่ขายขายสามบาททันทีเขาจะพูดอย่างเงี้ย
พูด พูดเก่งพูดเก่ง
อ๋อเหรอคะ
พูดเก่งก็เล่นเก่งเล่นตลกเก่งอยู่ๆมาปั๊บก็เอ่อ
พูดเก่ง
พอมาอยู่วงจุฬารัตน์ก็วันก็คืนหนึ่งถึงรับครูก็เสี่ยงรับเหมือนกันจะเอาไว้ทำไมแต่บังเอิญร้องเพลงเสียงเหมือนชายเมืองสิงห์
อืม ลองเหมือนเป๊ะ
อืม
ร้องเสียงเหมือนชายเมืองสิงห์นี่เขาครูเขาก็จะตั้งชื่ออะไรเออไอ้นี่มันหน้าตาไม่ดีถ้าเกิดว่าต่อไปมันดีมันก็ต้องเป็นสังทอง
คือยังไม่ถอดเงาะ
อ่ายังถอดรูปเงาะมันออกมาเป็นสังทอง
อ่า
อาคือข้างในเนี่ย
อ่า
อ่าสังทองนี่ต้องสีใสเพราะนามสกุลก็สีใสด้วยนามสกุลจริง
ตั้งให้ดูดี
อา
ก็สีอ่าเขาก็ตั้งสีใสนามสกุลจริงก็สีเหลา
เซียรา
ซีเฮรา
บางคนก็อ่านสีเหลา
อ่าซีเฮรา
ก็เฮกชวนเหรอ
ซีเฮรา
เออสีเหลาบางคนก็อ่านสีเหลาแต่สีเหลา
อะฮะ ค่ะ
เป็นคนที่อยู่ที่จระเข้สามพัน
จระเข้สามพัน
สุพรรณ
อ่า
ทีนี้พอพอได้มาอยู่วงปั๊บก็กลายเป็นว่าตัวตลกใครทำอะไรก็ขำขำก็เลยร้องเพลงแทนชายเมืองสิงห์
อืม
ชายเมืองสิงห์ก็เลย
แต่งเพลงให้
แต่งเพลงนิ่งหน่องให้
ไม่ใช่
อืม
นะ
อบอุ่นอบอุ่น
อกอุ่นก็
อ๋ออก อ๋ออบอุ่น
อ่า
พออกอุ่น
ก่อน
ให้ร้อง
ออกมาในคนไม่รู้เลยว่าชายเมืองสิงห์หรือว่าสังทองร้อง
เพราะไม่เปิดตัวไม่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 เปิดชื่อเสียง
อ๋อ เพราะเสียงคล้ายกันมาก
คล้ายมากแล้วทำไม
เปิดเพลงปล่อยอย่างเดียวไม่บอกว่าใครร้อง
ไม่บอกว่าใครร้องเปิดเพลงเปิดเพลืง
อ ม
พอตอนหลังออกมาไปอกอุ่นปั๊บมามีนิ่งหนองเริ่มดังกันเนี่ยหนาวลมห่มรักเนี่ยครูไพบูลย์แต่งให้
อ่า
อืม
เป็นเพลงที่บอกถึงอาการหนาวคุณจะอยู่หนาวทำไม ฟังเพลงนี้แล้วคุณอยากจะแต่งงานทันที
แล้ว อ่าใช่ไหม
จริงเหรอ?
อ่ะลองฟังดูลองฟังดู
ฟัง ฟังแล้วหนาว
ว้ายไม่คืออยากอะ
อ่ะ
มันอยากมานานแล้วล่ะไม่ต้องฟังก็อยาก
แล้วแล้วแล้วอ๋อ เดี๋ยวจะจะไปแต่งกันที่ห้างหอเฮกชวนแล้วกันนะเดี๋ยวไป
แต่ว่า มันไม่มี
อย่าไปเปลี่ยนบ้างที่อื่นก็มี
<laughs> ถ้างั้นไม่ฟัง หนาวลม
ห่มรัก
ห่มรัก
ค่ะ
หน้าหนาวก็ย่างเข้ามา ว่าชาวบ้านนาน้องเอ๋ยมานั่งผิงไฟ พ่อเอ๋ยแม่คุณแล้วมันจะอุ่นยังไง อุ่นกายแต่ใจมันยังหน้าหนาว หาน้องไม่เปรียบพี่ชายขอมอบร่างกายไว้เป็นผ้าห่มชั่วคราว หากนาวอารมณ์มาควรจะห่มยืนยาวดังเช่นดวงดาวที่ห่มฟ้าฟ้าราตรี อ้อมแขนพี่ขอแทนผ้าห่ม อย่าป้องกันลมไม่ให้รังแกน้องพี่ สาวเอ๋ยรับปากกับพี่หน่อยสิเดือนตกคืนนี้พี่จะมาสนทนา หน้าหนาวดวงว่าวส่งเสียงได้ยินสำเนียงเสียงร้องประตูมา นั่นคือสัญญาณรักหวานในบ้านชาวนา หน้าหนาวผ่านมาควรจะรีบหาคู่ครอง หน้าหนาวก็ยังเข้ามาฟ้าชาวบ้านนาน้องเอ๋ยมานั่งผิงไฟ โธ่เอ๋ยแม่คุณแล้วมันจะอุ่นยังไง อุ่นกายแต่ใจมันยังหนาวหนาวหนาว ถ้าน้องไม่เปรียบพี่ชาย ขอมอบร่างกายไว้เป็นผ้าห่มชั่วคราว ถ้าหนาวอารมณ์มาควรจะห่มยืนยาวดังเช่นดวงดาวที่ห่มฟ้าฟ้าราตรี อ้อมแขนพี่ขอแทนผ้าห่ม จะป้องกันลมไม่ให้รังแกน้องพี่ สาวเอ๋ยรับปากกับพี่หน่อยสิเดือนตกคืนนี้พี่จะมาสนทนา หน้าหนาวว่าวส่งเสียงได้ยินสำเนียงเสียงร้องกระตู มา นั่นคือสัญญาณรักหวานในบ้านชาวนา หน้าหนาวผ่านมาควรจะรีบหาคู่ครอง
นี่คือภาพจริงๆของเขาเลย
ครับ
นี่แหละครับตัวจริงเลยสังทองสีใส ดนตรีการเล่นโดยครูมงคลอามาตยากุลดนตรีที่บรรเลงคือจุฬารัตน์
เรียบเรียงให้
ช้ำแกเพลงจะเพราะไหมมีเครื่องมาประสานกัน
อ๋อ เอ อจะหวาน
มีครูบง
แล้วก็สังทองเนี่ยจะเป็นนักร้องที่แต่งตัวทันสมัยที่สุดไว้จอนสวย
ครับ อืม
จอนนี่เหมือนเอ็นวิทเลยเสื้อผ้านี่เอ็นวิท
อืม อ่ะมีเจาะแล้วมีเอาจอนตรงไหนมาล่ะผมก็มีแค่นั้น
แล้วเป็นวงดนตรี
เอาแกมี
นะ
ผมไม่มีแต่จอนมีมี
อ่าจอนมี
อ๋อเหรอ
หนวด
จอนจริงๆกันนะยาวเนี้ย
เอ่อจอนจริงๆแล้วเป็นวงดนตรีลูกทุ่งวงแรกในประเทศไทยที่นั่งรถปรับอากาศ
อ่า
อืม
โอ้โห
รวย
อ่ารวย
เป็นนักร้องก็ดังพอมาเป็นดาราภาพยนตร์เนี่ยจะดังมากๆผู้สร้างแย่งกันในทั้งทองทุกเรื่อง
ดาราก็ดัง อ่า
หล่อมากขนาด
จะมีทั้งทองที่ใส
ก็รอเนี่ยอ่าเขา
นี้เนี่ย ความ
ถ้า
เขารอความรอเขาเนี่ยไป
หล่อของพี่เขาเนี่ยนะ
เรื่องโทนนะดังพอๆจะยาสุยันเลย
ไหน เออดังพอ
โอ้ดังมากโทนเอ้ยโทนเออแล้วที่
ดังมาก นั่นแหละ
ใช่
เขาบอกว่าเวลาพี่เขาร้องเขาชอบแลบลิ้นจริงป่ะฮะ
เขาก็ทำแกเป็นคนตลกแกเป็นคนตลกแค่แค่จะร้องเพลงแกทะเลาะกันดนตรีคนก็ฮากันอุ้ยฮากันไม่หวัดไม่ไหวแล้วยิ่งเล่นประกบคู่กับสุเทพศรีใสเนี่ยน้องชายเขาเนี่ย
เขาทำเล่นๆไม่แลบหรอกไม่แลบ
อ๋อเขาเล่นคู่กันมา
เล่นคู่กันอ่า สุเทพก็จะใช้เก้าอี้ต่อไปตัวเท่ากับพี่เปียกสังทองที่ไหนเรียกเรียกพวกเราเรียกพี่เปียก
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วก็สุเทพเขาก็เอาเก้าอี้เหล็กอ่ะมายืนให้เท่าแล้วหันหน้าเขามาเจอเขาตกใจกันนะเขากลัวต่างคนต่างกลัวผีอ่ะเออไปมุกตลกอ่ะ
เป็นมุกตลกกันนะ อ่ามุกตลก
แล้วก็หูคนนี้ก็เห็ดหูหนูอ่ะ
อ่า
หูก็เป็นหูน่ากินมากเล็กๆแล้วบีบี้อ่ะพี่เปียกเป็นคนใจถึงเป็นคนรักพวกรักพ้องมากแล้วก็เป็นวงดนตรีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นจะว่าจะ
เขาจะ อ่า
ครับ
เป็นเครื่องร้องแอคโคจะเป็นไฟกระพริบไปอะไรเนี่ยแกใช้คนแรกไมค์ลอยแกใช้คนแรก
อืม อืม
ใช้เสร็จแล้วขว้างทิ้งเลย
อ้าว
ก็เป็นอารมณ์เพลงอารมณ์เพลง
อารมณ์เพลงพา
อ๋อ
โอ้
ไป
อย่างนั้นเลยเหรอ
โห
อ่า
โอ้โห
ก็ตั้งวงดนตรีควบคู่กับภรรยาคุณชันนาทิศศรีใส
เออ
นะครับก็นำวงก็เดินสายหลายปีเหมือนกันนะ
เออได้แล้วก็
แสดงภาพยนตร์ด้วยก็เดินสายด้วย แล้วก็ไปมีเรื่องมีราวที่แถวชัยภูมิครั้งหนึ่งที่มาติดคุกอยู่หลายอยู่หลายปีพอสมควร
อ๋อ อ๋อจนเป็นที่มาเพลงรักข้ามกำแพงป่ะ
แล้วก็
เนี่ย
คะ
เอ่อแล้วก็กำแพงด้วยแล้วก็
ใช่ฮะก็ตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้
ทางสังทองแถลงการด้วย
ไม่ได้มีเรื่องเขาแกเราไปเรื่องกับลูกน้องแกลงไปช่วยเขา
อ่า
อืม
คนพวกนี้ใจร้อน
ก็วัยรุ่นมันมัน
ใจร้อน
อ่าแล้วก็รับแทนลูกน้องไป
มันโลน
อื
ก็เลยติดคุกมาหลายปีก็
ม
ก็ตอนในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำนี่ก็ท่านวีระมุสิกพงศ์ก็เป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้เขา
อ่าก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อืม อ๋ออยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน
<laughs> เขาเขาเรียก my friend
My friend
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ my friend แต่แต่พี่เปียกเรียก
My friend
my friend
My friend
ก็มีเพลงออกมาเพลงหนึ่งตอนที่ว่ารักข้ามกำแพง
เออ เออ
เออนะคะอ่ะพูดถึงว่า
อ่าออกมาโด่งดังแล้วก็ ท่าน
บอกเมื่อกี้มีถามว่าคุณสุเทพศรีสายก็คือเป็นเป็นน้องแท้ๆ
เป็นน้องแท้
แท้แท้เลยฮะ
เลยนะคะก็ถอด
แล้วร้องเพลงใกล้เคียงกับสังทอง
เสียงเหมือนกันแหละ
อืม
อืมอืมเสียงเหมือน
แล้วแถมมีภรรยาสวยซะด้วยนะพี่สุ
อ่า
อ๋อภรรยาสวย
เทพเนี่ย
พวกนี้โดยมากจะมีภรรยาสวยพี่เปียกก็
คือคารมดี
คารมดี
พูดเพราะ
แล้วก็ผู้หญิงนึกว่าไอ้หน้าตางี้ไม่มีใครมาแย่งแต่หารู้ไหม
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ว่ามันละตัวร้ายเลย
โอ้โห
หน้าแบบนี้ใช่ไหม
คารมดี
หน้าไอ้หน้าแบบเนี้ย
คารมดีมีตังค์
อ่า
คารมดีมีตังค์ผู้หญิงไหนก็ชอบ
สังทองสีใสสุเทพสีใสก็เป็นต้นฉบับของตลกหน้าผี
ค่ะ
อ่า
วงดนตรีสีภัยใจพระบุปผาสายชนก็เอาตลกหน้าผีมาทางนี้ชื่อสังทอง ทางโน้นชื่อเจ้าเงาะ
อ่า
อืมอ๋อเงาะที่มา
อ่า
อ่า
อยู่กับพี่พึ่งหรือเปล่าใช่คนเดียวกันไหม
อ่าได้แหละได้แหละไอ้เงาะหัวใสนี่แหละ
อ๋อ
อ่าทางโน้นทางนี้สังทองโน้นเจ้าเงาะไอ้ทางนี้สุเทพ ไอ้ทางโน้นชลินชลิน
อ่ะ
อ่า
งามเหงือก
อ้าวนักร้องนักร้อง
อ่าก็คือเอ็ดดี้ผีน่ารักเนี่ย
อย่าอย่าอย่าให้พี่อย่าให้พี่สัมพันธ์พูดนะงามเหงือกเนี่ย
เอองางามเหือกเหรอ
อ่าไม่ให้พี่ยาวก็พูดไป
เออเออ
สังทองสีใสนะครับก็เสียชีวิตเมื่อ
จะโดนฟ้องคุณ
เสีย
เปลี่ยนชื่อบริษัทเขา
สังทองก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับในขณะที่ยกวงไปทำการแสดงที่วัดบางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์
อืม ค่ะ
ช่วงหัวค่ำรับเชิญไปร้องที่ ค่ายไทยรัฐในงานอันวันกองทัพไทยวันนั้น
ค่ะ อือฮึ
ร้องเสร็จก็ประมาณสักเกือบสามทุ่มแล้วก็รีบกลับไปขึ้นวงตัวเอง กับรถบึ่งด้วยความเร็วเพื่อขึ้นวงได้ทันเพราะนัดไว้ช่วงสามทุ่มที่วงดนตรีตัวเอง
ค่ะ
ก็ระหว่างทางก็ไปเจอแผงกั้นกันถนนที่ว่าอันตราย ระวังเนี้ย
อืมจะมารถเร็วใช
โดยไม่ระวังก็ไปชน ก็
่
จะแลบไปชนเสาไฟฟ้า
โอ้โห
คือสมัยนั้นถนนเพชรเกษมเนี่ยมันสองเลนเท่านั้นเอง
เสียชีวิตคาที่
ใช่ค่ะ
อ่า
มันมันอ่ามันสวนกัน
สวนกันตอนทาตอนสมัยทายังไม่ได้ขยายเหมือนกัน
โอ้โห ว่ามันไปลำบากกว่าจะไปถึงชุมพรป่านี่เป็นสิบชั่วโมงยังไม่ถึงแล้วมันแล้วยิ่งไปเจอหน้า
โอ้โหนานมาก
อ้อยด้วยอะไรด้วยแล้วไม่ต้องไปกันเลยเชียว
อืม ครับ
ใช่
นะครับ
และมืดด้วยมืด
ค่ะแล้วอันตรายมากอันตราย
อ่า
มากๆตรงนั้นนะ
มากนะคะ
แล้วก็นำศพมาทั้งที่วัดยางพรานนก
อืม
อือหือ
นะครับวัดยางพรานนกก็ จะมากิจเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ วัดยางมาดกจังหวัดเขตสังทองที่วัดอัมพวาเอาศพของเสกศักดิ์หมดรักมาตั้งพอดีวันนั้น
เออ
อ้าว
ต่อยอดกันเลย
โอ้นี่แสดงว่าใกล้ไล่เลี่ยกันเลย
ไล่เลี่ยกันเลย
ก็ก็ ก็วัดแถวนั้นอยู่ใกล้บุปผาสวรรค์ไง
อ๋อหมายถึงว่าเสียชีวิตใกล้
เสียชีวิตไล่เลี่ยกันต่อยอดกัน
ไล่เลี่ยกันเลย
เออ
มาเลย
อ๋อ
ครับ
เป็นช่วงของของความสูญเสียของ
ครับ ความสูญเสีย
คนในวงการลูกทุ่ง
ก็ การขับรถกลางคืนเนี่ยเหมือนกันเลยสังทองก็ขับรถ
อันตรายจริง
เออ
เสกศักดิ์แล้วก็ขับรถ
ๆแต่เห็นบอกว่าเอ่อเสียชีวิตอย่างครูสุรพลคุณสังทองศรีใสคุณสอนคีรีเนี่ยเสียชีวิตในถือว่าเป็นวัยหนุ่มนะ
อ่า
เอาใบหนุ่มมาสามสิบกว่าๆเอง
วัยหนุ่ม อายุสามสิบเจ็ดทุกคนเลยสังทองก็สามสิบเจ็ดสอนคีรีก็สามสิบเจ็ดสุรพลก็สามสิบเจ็ด
อืม โอ้
โชคดีที่เราเพิ่งยี่สิบเก้า
อ่า <laughs> เราเกินไปแล้ว
เออ
เกินนี่
เราเกินไปแล้วไม่เป็นไรรอดแล้ว
เราเราข้ามมาแล้วเราข้ามมาแล้วไม่เอา
อ่าอ่า
เนาะเราชีวิตนาน
<laughs>
<laughs>
นะคะอ้าวก็เป็นเรื่องราวของคุณสังทองนะคะที่นำมาฝากกันหลายๆคนที่คิดถึง
อ่า ครับ
ภาพต่างๆหน้าตาถ้าหากว่านึกไม่ออกเจอพี่พี่สุเทพนั่นแหละ
นั่นแหละใช่เลย
อ่าเหมือนกันเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยแก เขาเรียกอะไรโขกเบ้ามาเลยเนี่ย
และอารมณ์ดีทั้งคู่นะเป็นคนอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีด้วยอารมณ์ร้อนด้วย
คือพวกนี้เขาต้องอารมณ์ดีฮะเพราะว่าเพราะ
ทั้งสองเลยดีด้วยร้อนด้วย
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาร้อนคือพวกเนี้ย เวลานั้นเด็กจะมาแย่เด็กจะมาร้องไงเขาก็
อืม
อืม
จะอารมณ์ร้อนแต่จริงๆเขาจะเป็นคนที่ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับใคร
อือหือ
พี่เปียกคนเป็นคนน่ารักมาก
อืม
อือหือ
มีตังค์เท่าไหร่
ที่ชัยภูมิที่มีเรื่องเพราะว่าถูกวัยรุ่น
มาแซว
หาแซวถูกต้องแซวจนตั้งทนไม่ไหว
นะคะ อือหืออ้าวมาถึงนักร้องอีกท่านหนึ่งนะคะ
อืม
เอ๊ะช่วงนี้เป็นช่วงของนักร้องเสียชีวิตหรือ
อีกแล้วครับท่านอีกแล้ว
เออ
อีกแล้วครับท่าน
ครับท่าน
ไม่ใช่
ฮะ
<laughs> ไม่เป็นไร
มา
ฮะ
ก็ไอ้คนไอ้คนอยู่ๆไม่ค่อยดังอะนะ
อ่า
ต้องเอาคนที่ไม่อยู่อะนะ
อ่าคนที่
นะคะ
อ่า
ดัง
น่า
แล้วไปว่าอะไรก็กลับมาด่าเราไม่ได้
<laughs> เป็นงานเพลงของ
ที่เราเปิดมานี่มีอะไรสุนทรพจน์คนเดียวที่ยังอยู่มั้ง
สิทธิพร
อันนี้
สิทธิพร
สิทธิพรสุนทรพจน์นะคะแล้วก็
อันนี้เพลงอะไรครับต่อไปนี้
นี่ คุณพรหลวงหลวงพ่อพรพิรม
อ๋อ
ใช้คำว่าหลวงพ่อ
อ๋อ
หลวงพ่อ
แล้วกัน เพราะว่าตอนท่านท่านมรณภาพนะคะ
อ่า
อ่าท่านเป็นพระอยู่
คือในบั้นปลายชีวิตนั่นบวชบวชพระแต่ว่าตอนที่ร้องเพลงนี้ น่าจะอยู่ช่วงเวลาสัก
เป็นนักร้องดังอยู่ช่วงปีสองพันห้าร้อยสี่ต้นๆศูนย์สามศูนย์สี่เพลงนี้
อืมพาอยู่ไหนก็ไม่รู้
ประมาณศูนย์สามศูนย์สี่
ยังมั่ง
ศูนย์สามศูนย์สาม
ยังยังยังไม่ยัง
ยังไม่เกิด
ยังไม่โผล่
ยังไม่เกิดเลยมั้ง
พี่ก็ยังเลย
ฮะ
อ่า
พี่สัมพันธ์ช่างกล้า
<laughs> ยังไม่เท่าไหร่
นะ
กับเพลงนี้เป็นเพลงดังหลังจากต่อจากบัวตูมบัวบานรักลันเทมาแล้วจะมาเพลง
อ๋อนี่บัวตูมบัวบานก่อน
ดังก่อนเพื่อน
ดังเพลงแรกเลย
ดังก่อนเพลงบัวตูมบานเพลงที่ห้า
แต่งเองป่ะคะ
แต่งเอง
แต่งทั้งหมด
อ่า
อ๋อ
บุญสมมีสมวง
อ่า
อ๋อ
แล้วก็บางคนก็เรียกบุญเขาเป็นพระเอกลิเกที่บุญสมอยุธยา
พระเอกถ้วยทอง
พระเอกถ้วยทองอ่าแล้วก็ หันจากลิเกมาเป็นนักร้อง
อ่า
หล่อ
หล่อมาก
มาอยู่วงจุฬารัตน์
อยู่จุฬารัตน์
เมื่อปีสองพันห้าร้อยเอ็ดร้อยสองร้อง
ก็
อืม
เพลงแรกลมจ๋าไม่ดังลานรักลานเทไม่ดัง มาจนถึงเพลงบัวตูมบานแต่งเองร้องหมดเลย
นั่นคือแต่งเองป่ะคะเพลง
แต่งหมด
อืม
เพราะห้าเพลงเพลงที่ห้าถึงดังบัวตูมบาน
บัวตูมบัวบาน
ครับ
อ่า
อืมและเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่ง
ครับผม
ที่จะเปิดให้ฟังนะคะกับบทเพลงที่ชื่อว่า
จำใจ
จำใจจาก
อ่าเป็นเพลงที่แต่งเองและเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน
อือฮึ
ที่หน้าบ้านตรงตรงข้ามอู่สิริมิตรอะตรงถนนก่อนจะขึ้นสะพานพระรามหกอะทีนี้เป็นสะพานพระรามเจ็ดอะ
ค่ะ
เขียนไว้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าใครเข้าบ้านต้องเห็นเลย
อืม
ของอื่นขึ้นราคาต้องขอลางานขอแรง พาพวกพ้องไปท้องแห้งอย่าขอแรงเลยขอรับ
อ่า โอ้ท่านเจ้าบทเจ้ากร
<laughs> เจ้าบทเจ้ากลอนเนาะ
เจ็บไหม เออผมจำแม่นเลยเออแกเข้าใจเขียนอย่าขอแรงเลยเพราะลูกน้องผมเยอะ
แกเป็นลิเกเนี่ย <laughs>
ของอื่นขึ้นราคาต้องขอลางานขอแรง
อือฮะ
พาลูกน้องไปท้องแห้งอย่าขอแรงเลยขอรับ
แกจำนวนกันโอ้ยอดเยี่ยมมากแกเป็นลิเกที่
อืมน้ำนวล เออ
ที่ดังมากยุคนั้น
หยิบ
ก็
แต่ก็
หยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นเนี่ยร้องเป็นกลอนได้เลย
แม่ยกคลั่งไคล้หลงไหล อืม
อืม
ไม่ต้องแต่ง
ด้นสดได้ด้นสดได้เลย
ด้นสดเลย
ได้เลย
ตอนที่เล่นลิเกตอนนั้นเป็นยังไงคะ
โอ้โหก็พระเอกหล่อก็เนี่ยที่ว่าบัวตูมบัวบานก็
แกเป็นพระเอกเป็นพระเอกมาตลอดเลย
ภรรยาท่านแหละมาหาไงว่าพาเพื่อนมาด้วย
อืม
ก็เห็นนะเอ๊ะคนนี้ก็สวยคนนั้นก็สวย
อืม
ก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
เออจะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ก็ไม่ได้
บัวตุมบัวบาน
ไม่ได้ผิดผิด
สุดสวยสุดสวยทั้งสองก็มีชื่อเพลงสุดสวยทั้งสอง
เออ แล้วก็สอง
นะคะ
บัวตุมบัวบาน
อ่า
อ่ามาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องจำใจจากกันละกันนะคะเพราะเพลงนี้จะกำลังจะเปิดให้ฟังนะคะฟังไปพร้อมๆกันค่ะขอบพระคุณสำหรับน้ำแร่ธรรมชาติ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มองเฟลอและเครื่องดื่มสไตล์อินฟินิตี้ ผู้ที่สนับสนุนรายการของเรานะคะช่วยกันสั่งซื้อเยอะๆค่ะรายการนี้จะได้อยู่คู่กับฟ้าวันใหม่เป็นนานๆ ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ เก้า แปด เก้า แปด ค่ะ
สุดระกำช้ำตรมระทมอุราหนีเมียจากมาด้วยระอาแม่ยาย เราเป็นเคยถูกแม่ช้างดังเป็นควายอกลูกผู้ชายแสนอายามอาบอาภัพยากจน แม่ยายเราเช้าเมาเย็นเมาอกเอ่ยซ้ำยังไม่เคยจะทำบุญสักหน อบายมุขเข้าคลุกในดวงกมลไม่มีมงคลเหลือทนเหลือทานพลานเราหมดตัวอกเราเอ่ยแสนอายแม่ยายประจานยุเมียให้พานด่าประจานญาติผัว ลูกสาวเฉยกลับคิดเลยว่าไม่กลัวกลับด่าทูลหัวรักผัวทนอยู่ผัวรู้จิตใจ พี่ชวนน้องหนีมาประสายากจน น้องยังสู้ทนกะตัญญูอยู่ไป แม่กับผัวแม่ของตัวผัวขอไกลเจ้าตัดสินใจ ทิ้งไปบนความรู้คุณแม่เธอ พี่ยังรักขวัญใจไม่มีกลับกลาย รักเมียไม่คลายปักใจหมายเสมอ ยังคงฝันอยู่เหมือนวันฉันเคียงเธอ กอดหมอนนอนเพ้อละเมอว่ากอดนวลน้องแนบนอน ตื่นผวาน้องเอ๋ยวิโยคโศกใจ น้ำตาพี่ไหลคร่ำครวญหาอาวรณ์ พี่ยังรักปักซึ้งใจในบางอ่อน พี่จากเมียจร น้องเอ๋ยอาวรณ์ทุกลมหายใจ โอ้แม่ยายสากลเคยจนไม่ดี รักเคยมั่งมีประเพณีอะไร โลภปนหลงไม่คิดปลงยามสิ้นใจ ไม่ว่าใครๆพ้นตายเมื่อไรจนหรือมั่งมี ก่อนเป็นเคยคิดมีเมียแนบแอบกาย คัดเลือกแม่ยายที่ไม่หมายภาษี เป็นลูกเคยต้องหาแต่แม่ยายดี แม่ยายผมนี้ขอลากันทีเคยจนจากลา